เราต้องตั้งคำถามแบบนี้ว่าก่อนที่เขาจะอายุ 12 ครับ ตั้งแต่เกิดมาจนอายุ 12 เนี่ยเขาโตมาด้วยการเลี้ยงดูแบบใด เพราะอะไรเขาถึงก้าวร้าวเฉพาะกับพ่อ หรือข้อมูลเนี้ยเราจะไปถามกับพ่อตรงๆก็อาจจะไม่ได้ น่าจะต้องถามที่โรงเรียน หรือถามเพื่อนละแวกบ้านนะครับ จริงๆแล้วบุคลิกภาพของมนุษย์เราเนี่ยเราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าคนคนหนึ่งจะมีนิสัยอย่างไร เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยจะแสดงความเป็นตัวเอง มากที่สุดตอนที่อยู่กับคนที่เราไว้ใจ หรือคนที่อ่อนแอกว่า หรือคนที่เรารู้แน่นอนว่าเขารักเรา อย่างเช่น ในกรณีนี้ก็เป็นลูกกับเมียนะครับ จะเป็นตัวเองที่สุดก็คือสันดานลึกๆเนี่ยมันจะออกมาตอนนั้น
จะออกมาตอนนั้น
แต่พูดกับคนอื่นพูดจาดีพูดจาสุภาพเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนดีนะครับ ดังนั้นเท่าที่ฟังเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะแปลกอยู่ว่าคุณเติบโตมาอย่างไรอ่ะหลังจากอายุ 12 แล้วเนี่ยคุณไป มีชีวิตอยู่ยังไง
อยู่ดีๆจะทำร้ายพ่อ
ใช่มันต้องมีสาเหตุครับ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราอ่ะก้าวร้าวขนาดไปทำร้ายคนอื่นอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่อย่าง ผิดปกติทางจิตนะครับ หรือผิดปกติทางด้านร่างกาย มีเนื้องอกในสมองหรือเปล่า ฮอร์โมนในสมองไม่ปกติ ใช้ยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์นะครับ การที่เคสไหนอ่ะจะถูกตัดสินว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือไม่เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องจำนวนนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจำนวนแต่ก่อนเลยปี 1970 นะครับเขาให้ definition ไว้ว่าต้องฆ่าอย่างต่ำ 4 คนนะครับ โดยโรเบิร์ตเลสเลอร์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ FBI ด้านพฤติกรรมอาชญากร คนแรกเลยที่เขาให้คำนิยามคำนี้ แต่พอต่อมา 20 ปี FBI ได้ลดจำนวนลงแล้วว่าฆ่า 2 คนก็น่าจะเรียก 3 คนก็น่าจะเรียกต่อเนื่องได้แล้ว ก็ลดจำนวนเหลือ 3 แต่ปัจจุบันเนี่ยฆ่า 2 คนขึ้นไปเรียกว่าฆาตกรต่อเนื่องแล้ว โดยเฉพาะเงื่อนไขที่ 2 ก็คือ location ที่ก่อเหตุ จะต้องเป็น location ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อาจจะเป็นฆ่าในบ้านในห้องน้ำในตู้เย็น นอกบ้านต่างจังหวัดก็คือไม่ได้เอามาฆ่าที่ซ้ำที่เดิมครับ เป็น location กับจำนวนที่แยกขาดจากกัน แล้วก็ต้องมีระยะเว้นวรรคหรือเราเรียกว่า cooling off period นะครับ ต้องมีการเว้นวรรค อย่างต่ำที่สุดนะครับ 2-3 วัน หรือจะเว้นวรรคเป็นสัปดาห์เป็นเดือนหรือเป็นปีก็ได้ เข้าองค์ประกอบ 3 ข้อนี้ถือว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ